แกงนกว่าวันนี้ แม่ค้านี่นกเป็ดน้ำมันนกอะไรคะ
นกกระทา
อ๋อ ขายตัวเป็นผือคะ
ตัว 25 บาท
ตัว 25 บาท
เอากี่ตัว
รอหลอดเลยไหมคะ ตัวเอียดตายโหงเลยตัน ตัว
เป็ดเลยตัวใหญ่
ไม่ชอบกินเป็ด ยังอยู่แล้วที่บ้านเลี้ยงเป็ดไว้ 100 ตัว
ตัวเท่าไหร่ต่อ
ตัว 15 บาท
20 ตัว 20 เอากี่ตัว
ไม่ สองตัว 30 เอา จับไปจ้ะ
เอากี่ตัว 20 บาท กี่ตัวเอาเร็ว
ยังอยู่ 30 นี่ ผัวให้มาจ่ายว่า 50 หรอก
เอากี่ตัว เอากี่
สองตัวพอ
เอาตัวแบบพรือ
เอาตัวพี่ๆ ที่ว่าตัวใหญ่ๆ เลย ตัวเลย ตัวเลย ตัวเลย
เอาผ้าถุงมา
ผ้าเลยไม่กล้ากินทั้งไส้อยู่ จะกระซื้อที่หรอ เอา ผ้าให้ดีนะ ไอ้นั่นยายโบ้งมันนั่น อย่าเอาออกนะ โบ้งมันนั่น รูว่านมันนั่น ดูดหรอยเลย
มากันซื้อเนี่ยนะ
กินแม่เลยไหมคะ เออ ไส้มันได้ ไส้เล็ด ไส้อะไรยัน ตึงคอยลอดลมมันนั่น ดูดกันเลย กินกันเลย ตับมันก็เอา เอา เออ เฮ้ย แม่ค้า ไส้ตรงนั้น ใครเอามางั้น ข้างๆ งั้น ใส่ถุงให้มันเลย เดี๋ยวเอาไปซุยไส้ ทำไรชักช้าแม่ค้า เออ
รอเดี๋ยวจ้ะ
เอานี่มาตรงไง เอา โอ้ย เลมอนชูเห็นว่าเม็ดแล้ว คุมหิว อันนี้กินตอนเช้า เลมอนชูนี่ตอนกลางคืน ขี้หรอยแล้ว กินเสร็จเนียน ผอมไว
นี่ที่เม็ดใช่ไหม
ใช่ ลด 3 ถึง 4 โล
นี่นะ เอาเบี้ยมาเลย
30 ใช่ไหมแม่ค้า
ซึ่งอันนี้สับกี่ทีอะ
สับสัก โหลย ทำได้เนียนแจ๊กๆ เม็ดแล้ว ว่ากูด่าตายตัวเดียว
ไปตีนกลับมา
ไม่ได้ ไม่ได้ ไปให้ผัวดูด
เล่นจริง
ผัวชอบกินตีน เออ ปลายปีก็ไม่ต้องสับ
อันนี้เหรอ
ฮัลโหล อยู่บาทจัง โล
อย่าเร่งมาก
โลไหมคะ เอ้ย กูเปลี่ยนใจแกงเป็ดว่า นี่ เอาเป็ดตัวนี้กี่บาทช่างนี่
จะอ้วกไหม
ไม่เอาแล้ว
เอ้ย นี่สับแล้วไม่ได้
30 ก็ไม่เอาแล้ว แพง
สับแล้ว เอาได้ถุง
โล
เอาเบี้ยมา
20 บาทก็ได้แล้วนะ
ไม่ได้ 30 นี่ 50 บาท สองตัวนี้
เอาได้ถุง
มันเที่ยงแล้ว
เออ ได้ถุงมา ไม่ต้องทอน ไม่ต้องทอน
จ้า มันอ่อนกันนะ
ไม่ต้องทอน
30 บาท